คุณนะน้ำนะทุกคนลายเลย มาบัดเดียวแล้วนี่นะ ตัวนี้แง่เนี่ยเป็นแง่ห้วยน้อย
เห็ดนะ บ้า โอ้โหโอ้ ยังมีตายยังมีตาย ปลาปลาดุกขึ้นทุกคน
หนาวแล้วบัดนี้นะ นี่
นั่งถึงให้ฮะ ต้องเชื่อไปเด้
สบายดีสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องสบายดีพี่ทุกคน ทางไกลทางไกลนะเดี๋ยวดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาเก็บบ้านนาตามที่เคย พ่อพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นเวลาอีกเสาร์อีกมื้อหนึ่งทุกคน ของการอยู่ป่าของเรานะ แต่ว่าเสาร์มื้อนี้นี่เสาร์เป็นมื้อสุดท้ายละ ตอนนี้ค่อยมาลัดไก่ทุกคนมาลัดไก่ลงพร มาเช้าๆเลยผ่านต้นไปสามโมง ค่อยหักออกมา เนาะไม่เลิกกับรีตามชมเดี๋ยวมาหรือประมาณกัน เสาร์เนี่ยมันนี่ แต่ว่าใกล้ธนาคารตอนนี้นะ ฝนตกเมื่อคืนนี้ใกล้มีหันเป็นนั่นเลย ธรรมดานี่หันดีเลยนี่ผมมีหัน ไก่หันกลางด่านทุกคน ไปยิงไม่ได้ได้เดี๋ยวนี้เชีย นอนกลางด่านเป็นดิพวก วัดดงนี่เพิ่นมีหัน กลางนะกลางด่านเป็ดนี่โลด แต่ค่อยบังไม้นี่มา โอ้ปลาสองตัว ก็แก่มีเฮาทุนตัวนี้นะ จักเป็นเด้อน่าจะคนตองหลาย ใกล้ช่องโตน้องคือเดียวนี่ แมวคอยเฮามาทางดงพวกนั้นได้ใกล้ตัวนี้นะ แต่ว่าค่อยมาตามโพนั่น มาทางด่านเป็ดพวกยักษ์ทาง หันอยู่พวกกะเดี๋ยวไปเชื่อตัวนะลองลองเบิ่ง เป็นตัวไหม ตัวนี้ก็แกมีเฮาเลย ด่านทำผูกพี่ประมาณนะ ไก่หันมันเป็นพวกละหันก็ได้ โอ้ทุกคนไก่ขันนะ โน่นด่านปุ๊ โน่นไปเรื่อยๆ ขี่งอลงเด้ไม่เคยมาจ้ำ อ่ะ ชุดเชงคันก็ได้ โอ้ไก่เลย ไปบ่วะ ฮะลองเบิ่ง มืดผล โอ้ตัวไก่เลย ปลาจะทนเหมาะนะ แนมไกลๆจะไปเห็นต้นไม้แถวนะ เหมาะทั้งหมด โอ้ไก่ก็หั่นไก่อีหลี ตัวไปเมื่อกี้นี่พัดไปฮอดแล้วเพิ่นมิดอี อยู่กลางด่านมันเห็นบ่เลย แต่ว่ามันนี่นะปอโธ่ พอไปทางเลือกก็เหมาะทั้งหมดโพด เหมาะเต็มหมด แถวนี้นะ แนมไปเชื่อไปจะเห็นไปแล้วโลด เบิ่งดีนะแถวไม้แถวเทิงพุ่นนะ เจ็ดทุกคนมันนี่ฝนตกนะ โอ้ว่าเสียงลมเลยโอ้โอกมาอยู่ อ้าวเขาเขาจะตกจากจากมาเชอ แล้ว จอบไก่กลางมูล ไก่จะไปเฉยเลยไก่ก็ได้ ไก่ก็เฮ ฝนก็ตกบัดนี้ หามันอยู่วะ เอาเอาเตอร์ทำมีละ โอ้ มีคนในได้ทำเลย นี่มันดีอยู่นี่ เดี๋ยวกำลังตกฝนนี่ก็ได้ ว่าแต่ขึ้นแต่ตกโลด ไก่กำลังหันจะดีพวกแรกไก่ยังมิดนะ เสียผลยังมา เอาทาผลเดินดีมันต้องคันที่ไก่นะ ทำถึงโหนี่กะ โอ้ยนี่บ้านอยู่ละทุกคนเอ้ย ฝนแห้งมาแห้งมา แห้งยากน้ำมันนี่น้ำกัน แม่อยู่กับบัวไหวละ อ่า แม่อยู่ยังเป๊ะอยู่เก้ายังเต็งแห้งก็เก้า โอ้แต่ละบอนนี่มีแต่บอนโหน้ำก็ได้ นี่ นี่ หน้าพลานหินยังโหละ โอ้ลึกแล้วนี่คนนี่นะ โอ้ยนะ ระดับน้ำนะ นี่นะประมาณหนึ่งหนึ่งชั่วโมงผ่านไปไรนะ ทำขึ้นพีแต่ก็อยู่ พี่ ขึ้นหมดพี่ คนก็ไม่มีทางไว้จะถอยได้ โอ้มาตัวเนื้องเลย ไปทาดทาดทาดมา เอาคน ถ้าประมาณสองชั่วโมงถ้าผลดีผลนี่นะ บีเอิญอยู่บันอยู่ก็ยะเลย เอากลัว บ่ไหวละ น้ำท่วมขึ้นมาเลย เอากูหนังหดโตให้จนเมย เดี๋ยวเรามาบ่อนก่อนบ่ไหวเมยละ มาอยู่กรุงกับมังเก่าหมดละ ถ้าพ้นสองชั่วโมงบีเอิญอยู่พ้นนี่นะ ไก่กับมิดชิม แต่แต่ฟันต้นพ้นแล้วบัดนี้ไปไม่ได้กับจบข้าว มันนึกว่าน้ำนะไหลลงๆละ เป็นแต่ปลาขึ้นละ น้ำห้วยไม่นานอันนั้นนะทุกคน มาไว้ใช้น้ำได้ คนก็ตกเรียรอตกแค่ตกว่า มีแต่ว่ามันเป็นห้วยใหญ่หนึ่งห้วยน้อยเด็กเป็นอันตรอันตรายเป็นตะย่านห้วยน้อยนะแต่มันโทมไว้ อันนี้มันนานโทมอยู่แล้ว มันใหญ่เนี่ย โอ้ทุกคนควันโตเลยยิงเนี่ย ยิงปลาดุกปลาอีลี่น้ำมันนี่ ขึ้นมานำนี้โลด พี่ ฝั่งลาวทุกคนก็เฮ็ดนะ บ้า โอ้โหโอ้ ยังมีตายยังมีตาย ปลาปลาดุกขึ้นทุกคน บ้า <laughs> เห็นโชคโตตัวนี้ถึงลงก้อน ตัวนี้ลงหมดท่านตัวนี้ก็เฮ็ดก้อน โอ้ฝนตกนี่โอ้ยได้อันนั้นเลยทุกคนเลย จะได้แห่มาดักเลย ปลาดุกขึ้นปลาดุกลงนี่นะ มันดิ้นน้ำคุณจ๊ะ น่าจะน้ำตีเอาเบิ่ง น้ำตีเอาตายเลย อันนี้ ตายแล้ว ตัวใหญ่จะบี ตามมือคือเลย โอ้โห ความตายบีตายได้ แน่ได้เด้คุณจะบอกกิน เดี๋ยวค่อยจีหาลอกมีทุกคนเลยปลาแถวนี้นะน่าจะลายโตอยู่ หำบ่ได้ตึมบ่ได้มีชนได้ เอาคนหาลอกไปก่อนได้ตัวนึงเลย แต่ว่าอยู่พุ่นเสียงดังเลยน้ำนะน่าจะ พุ่นลำลงหลายเบิ่ง เดี๋ยวหาลอกเบิ่งแถวนี้ก่อน โอ้ปลาขึ้น ชักปลาขึ้นชักปลาลงมาจัก น้ำคือจะไหลแห้งฟังเสียงมันนะ อ่าอ่าอ่าอยู่ ปอตัว น้ำป่าไหลมาแห้งอยู่ทุกคน ไหลมาแห้งบาดเดียวรถนี้นะฮู้ ขาดสะทาดอยู่ห้วยน้อยตัวนั้นนะ น้ำยังล้นนะตัวนี้พัดห้วยใหญ่มีล้น นี่ ห้วยน้อยตัวนะปอตัว เดี๋ยวหาลองปลาก่อน ปอตัวเต็มมันละแถวนี้นะ น้ำลายข้างโลด น้ำมาบดเดียว ผมพ่อเสียงอ้าอ้าอ้าอยู่ คุณนะน้ำนะทุกคนลายเลย มาบัดเดียวแล้วนี่นะ ตัวนี้แง่เนี่ยเป็นแง่ห้วยน้อย โอ้เป็นยานนะน้ำนะ เดี๋ยวหาลองปลาก่อน โอ้น้ำลายโพดปลาก็ได้ น้ำลงน้ำป้าเฮ้ยนั่นนี้ได้ มามาประเดียวได้ โอ้น้ำลายครับรถรถนี่ยังคว้าไม่ได้แล้วรถจักรทุกคนเลย เพราะว่ารถจักรสุขอยอยู่พระนะ ทางเมืองพระนี่ทางเมืองนะ น้ำลึกน้ำนี่ แล้วซาดคนเลย ความไม่ได้อะไรล่ะ มาเบิ่งทางนี่เถอะเต็มมาละ น้ำนะ ก็พอแต่อ่างร่องแรง มนทางความนั้นมีคนนำ อ่า เต็มหมด ขึ้นมาเทิงพี่ เดี๋ยวมาบ่อนก่อน ปลาก็ไม่มีเลยปลานะมันลายโพดน้ำลายโพด นี่ทางขึ้น ทางเมื่อนี่เดี๋ยวแหละน้ำเพชรละ ให้พาดเพิ่นมาแล้วบ่
มานมาน
มานบ่
มานพ้น
ฮากูให้มานผลเถอะ
ใกล้ชามว่าได้จักโตโชย
สามบาทพุ
ยิ่งชามว่า
ได้โต เฮ้ยมีปืนเช็คปืนสองบาท
มันนึงไปคอยมันยิง อยู่คอยใกล้ บอลมึงได้ก็ในหลังทำยังหมูนี่
เออ
บ้านไม้ดำๆนี่ เป็นเป็นเมื่อเยี่ยมอุ้มมุกบาง เมื่อเยี่ยมเราเห็น มันมัน แจงกันเนาะคอยนึงบินว่าว่าอ้อมไปชะดานผู้แล่นไปบีเห็นมีถึงบ่ยัก ปาที่สองต่อมา ต่อมาตัวจก แล่นไปยิงละ ตัวที่สามมันอยู่ไกลนะเดี๋ยวยืนอยู่โตมาอยู่เฮาคือ ไอ้ลายนี่หันมันก็ลายเลย
อยู่นะมันนะ ทำยังหมู
ทำยังหมูเออหันอยู่เซ่
นี่ก็ลายเฮ้ย
ฮะ
นี่ก็ลายมันหกตัว
หันมันหกหนึ่ง
นั่นเลยหันหันอยู่หันในดงละดงละ
เฮ้ย เนี่ยหันตั้งแต่ห้าโมงสี่โมงหัน ทำยังหมูไปห้องแล้วก็หันรถสี่โมง คุยมีเฮาชื่อห้าโมงทำไปเจอนอนทายมัน ได้เหรอ
ปลายิงปลาตัวนึงไปเลย
พอ
ดู
ขึ้นบ่
เออ
ห้าพันไปเลย
มันก็วันวันเน่านั้นเดวันลูกมันเดตีนั่นเด ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า เอาไฟจ้ะ
เนี่ยมันยิงอยู่นี่พวกยิงอยู่นี่เนาะ
นี่แหละ ไม่ทราบคุณโดนนี่ผมเลยว่า อ่ะคนมาฮอดแล้วก็ ไปดูกินก่อนปิ้งปลาละ ขาดต้นมันรอจัดไปสามบาทบ่ได้จักตัววะ ปิ้งปลาแล้วก็ของกินของเก่าก็ย่างอยู่นะพวกโหนั้น โอ้คนก็มันไม่ทราบว่าจะถอย ผ่านจนคืนนี้นอนนางดีๆ สายนางขาดปูขอไปเลยได้ <laughs> เพื่อไม้นั้น อันนั้นลงกว่า โอ้หนักแท้ น้ำป่าน้ำน้ำมันนั้นทุกคนน้ำไวมาไวได้ มาไวน้ำไวเออแห้งไว มาก็มาคนมาก็มาเดียวโลด
มีว่าหากินหอยแล้ว
หอยมาเฉย
ตามท้องหน้าล่ะ
เออ
ก็เก็บได้เป็นคู่
แต่เก้านี่มันมีเดี๋ยวนี้นะมันบ่มีแล้ว
มันมีแล้วตกใหม่ที่ ก็ตกมีแนวทง เก็บหอย
โอ้ย หนาวแล้วบัดนี้นะ โยตกบ่ยากคนหนาวดอกคน ฮะปีป่านี่แหละ คนมาบ้านก็ได้ คือไปโน่นำ เฮ็ดซ้ำอ๋อนะอ๋อแกงพุ่นนะ ไม่ได้ อืม ไผ่กะ น้ำดีจะดีได้ มันก็ดีจะดี ไปดู นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอ่าโอ้อืม คุณแล้วบอกแกงกันนะ
คุณเลย
เออไปหนาวก็หนาว
รับแล้วก็เลย
มันนัก เอาคนในระหว่างที่ว่าเราทาปลาดุกเดี๋ยวแปลงแก้วก่อน ที่โคนี่ แปลงแก้วกินกับที่ปลาเฮา แตงโม คนกับโอ้กระยาจะไปดิตกเลยเลย โอ้ แต่ก็เอาไม่ลายนะยังกินมีมดนั่นเชียโค เอ๊ะปิ้งปลาก็ได้ โอ้ตัว แต่ไม่ละ ทุกกันทุกคนเลยเดี๋ยวหาข้าวกินน้ำก่อนมาเนี่ย ปิ้งปลาดุกใหญ่ แจ่วจำอันนี้นั่น ก็เหาะอะไรทุกคนเลย ก็เหาะเหาะกินนี่หมดแต่ว่าแดงหวานนี่เอาตัวมันอุ่นแล้ว ขับไปเลิศ เฮ้ย เฮ้ย มากินข้าวกินข้าว รับไว้ก็โด
โอ้ยรับเลยชอบกัน
<laughs> มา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  ถุงมือ ฟังข้าวกับปัญญาเนี่ยหน่อยนึง
อืม แค่ปิ้งลูกเนาะ
โอ้กินปลาดุกอ่ะ
ก้อย ได้บ่ก้อยเยอะบ่ฮะ
เขาเห็นก้อยไก่เธอ สบายโดนนี่จะเด้อ นี่ก้อยจะถ่าย
มาหัวหน้ามาหัวหน้า หัวหน้าหมูเรื่องหัวหน้า
แจ่วนี่ดูระวังก้อยไปเลย อืม มันไม่ยากผลกันเลย นอกห้องหนังยากไปจัง
เขาอยู่ไผขนอง นั่งถึงให้ฮะ ต้องเจอเป๊ะเด้
นี่นังทายทำมัน เอินเอินเยอะ
แบบนี้เสื้อดิ
เอา
อยู่ที่ลำโพงเลย
เอาอันเห็นลูกเอิญมันยังใกล้อีกว่ะ คำนี้ถึงมาเทียมปลาดุกนั้นนะ บอลไม่ใช่ไหมนะ
ยากเลยกันเนาะ
มันไม่ใช่เลยผม
มันมียากเลยคนเดียว
อ่ะทุกคนก็ได้กินข้าวกินน้ำยาไปที่เรียบร้อยแล้วก็ได้
มื่อนี้ไปนอนไทยมั้งมื่อนี้
กันเลย
อืม
ไอ้แก้ว
ยังมีครับเขา ตายไหมครับ น้ำเต็มพายแค่นี้ ต้นเขาซื้อต้นห้วยโมยไปนั่นแหละซื้อปลา
ไป
กันจะเริ่มคนปลาพวกล่ะ
พี่น้อง
ซื้อของร้านนึงเนี่ยก็ทำกินแล้วปลา ถ้าปล่อยร้าน นะ คืออยู่บ่อ
ร้านนึง
นั่นแต่เขาจะพงเนอะตบมือเนอะเนอะโล คือได้กินแล้ว ตอนอยู่กานี่ตามทงนี่โต อยากไปแป๊บที่อยู่ในกา เรื่องชน
พยานว่าไล่น้ำมือไล่ เรื่องปีเรื่องกับปี
ว่าเดี๋ยวนี้ทำพุทธไป
ไม่ใช่เลย ไหลตรงนั้น ไม่รู้นะ
นี่ยังไงฝนมัน
เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ่อพี่น้องเอ้ย เดินทางมาบัดท้ายแล้วล่ะ ฝนก็ยังมียาตกอยู่ ประเดี๋ยวผีไฟนี่ กามลาพระจากลงวันนี้เลยขอมกเข้าใจพี่น้องอะไร เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดี